สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูวิวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้ว ก็คือเรื่องของสถิติ สถิติที่เราจะสอนในวันนี้ เราจะข้ามไปเลยนะ อันนี้ได้อธิบายไปแล้วเนาะในห้องเรียนนะคะ อ่ะ เรามาที่ตรงนี้ นี่นะ การนำเสนอข้อมูลในรูปตารางแจกแจงความถี่ โดยเป็นโดยที่ข้อมูลเป็นอันตภาคชั้นเนาะ อ่ะ อันนี้ที่เขียนไว้ อันนี้ที่เขียนไว้ก็ อ่านออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวมาอธิบายกัน เขาบอกว่าในการสร้างตารางแจกแจงความถี่เนี่ย อันดับแรกต้องหาพิสัยก่อน พิสัยคือข้อมูลที่สูงที่สุดลบข้อมูลที่ต่ำที่สุด อันนี้คืออันดับแรก อันดับที่สอง เอ่อ หาจำนวนอันตภาคชั้น จำนวนอันตภาคชั้นก็คือเรายังไม่รู้ไงว่าข้อมูลที่จะใส่ในตารางเนี่ยมีกี่ชั้น แล้วก็กว้างเท่าไหร่ ความกว้างก็คือเลขอะไรถึงเลขอะไรนั่นเอง นี่คือความหมายเนาะ ทีนี้วิธีการหาจำนวนของอันตภาคชั้นก็คือเอาพิสัยหารความกว้าง หรือสมมติว่าโจทย์ให้ เอ่อ ให้จำนวนอันตภาคชั้นมาหาความกว้างก็หาเหมือนกันเนี่ยค่ะ หาเหมือนกันเลย ความกว้างของอันตภาคชั้นก็คือเอาพิสัยหารด้วยจำนวนอันตภาคชั้นนั่นเองเนาะ นี่คือสำคัญเลย หมายเหตุตรงนี้ ถ้าจำนวนอันตภาคชั้นเป็นทศนิยม ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าหนูหารแล้วได้ทศนิยมให้ปัดเป็นจำนวนเต็มหมดเลย ปัดเป็นจำนวนเต็มหมายความว่าต่อให้ทศนิยมไม่ถึงจุดห้าก็ตาม อย่างเช่นอันเนี้ยตัวอย่างเนี่ย หกจุดสาม ปัดขึ้นเป็นเจ็ด หรือ ห้าจุดสอง ก็ทำไมคะ ปัดขึ้นเป็นหก สามจุดหนึ่งสี่ อย่างเงี้ย ก็ปัดขึ้นเป็นสี่ อย่างเงี้ยค่ะ คือปัดขึ้นหมดเลยเนาะ โอเค มาลองมาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อมูลต่อไปนี้เป็นคะแนนสอบของนักเรียนชั้นมสามห้องหนึ่งจำนวน สี่สิบ คน ซึ่งมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเนาะ เขาบอกว่า นี่คำสั่ง อ่า ไม่ใช่สิ่งที่เขากำหนดมาให้อยู่ตรงนี้ โดยให้มีความกว้างของอนุภาคชั้นเป็น สิบ อ่า และในข้อนี้เขา บอกชั้นที่หนึ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ กว้าง สิบ นั่นเอง กว้าง สิบ ในที่นี้เวลานับนับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ นับ สามสิบเอ็ด ด้วย ไม่ใช่เอา สี่สิบ ลบ สามสิบเอ็ด เหลือ เก้า อ่ะ ทำไมกว้าง เก้า มันก็ต้องเป็น สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบเอ็ด สิ ไม่ใช่นะคะ เวลานับต้องนับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนับ สามสิบเอ็ด ด้วย ไม่ใช่นับ สามสิบสอง สามสิบสาม ไปนะ ไม่ใช่นับแบบนั้นนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูอันดับแรกเราหาพิสัยก่อน พิสัย ก็คืออะไรคะ สูงสุด สูงสุดในข้อมูลของเรา คะแนนสูงสุดในข้อมูลของเราคือเลขอะไรเอ่ย อ่ะ ตัวนี้ เก้าสิบหก ต่ำสุด ข้อมูลที่ต่ำที่สุด ของเราคือเท่าไหร่ สามสิบสี่ อ่า โอเค ก็เป็น เก้าสิบหก ลบ สามสิบสี่ เพราะฉะนั้นพิสัยเท่ากับ หกสิบสอง โอเค ทีนี้ได้พิสัยแล้ว หาอะไรเอ่ย ให้ความกว้างก็คือหาจำนวนอันตภาคชั้น หาจำนวนชั้น จำนวนชั้นก็คือเอาพิสัย หารด้วยความกว้าง กว้าง สิบ ใช่ไหม ก็หาร สิบ ก็ได้เท่าไหร่คะ หกจุดสอง หกจุดสอง ก็เท่ากับ อ่า ไม่ใช่เท่ากับ ก็ประมาณเป็น เจ็ด เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น โอเค แล้วเราก็มาใส่คะแนนลงไป ถ้าเขาเริ่มให้แล้ว สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ บางคนบอกว่า เวลาเริ่มเราจะรู้ได้ยังไงว่าเริ่มต้นด้วยเลขอะไร วิธีการเราสามารถเริ่มต้นด้วยเลขที่ น้อยกว่าคะแนนที่ต่ำสุดในตารางก็ได้ แต่ทีนี้สมมุติว่าบางคนบอกเริ่มที่ จะรู้ได้ยังไงว่าเริ่มที่เท่าไหร่ ถ้าไม่อยากจำหรือถ้าไม่อยากที่จะคิดเยอะ เอาเลขที่น้อยที่สุดในตารางเนี่ย ซึ่งก็คือ สามสิบสี่ เนี่ยค่ะ มาเริ่มต้นได้เลย เนาะ ใช้ตัวเลขที่ต่ำที่สุด เอามาเริ่มได้เลย เราจะได้ไม่ต้องคิดมาก เราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องไปนึกว่าแบบควรใช้เลขอะไรเริ่ม ก็เริ่มที่ สามสิบสี่ ถึงว่าไป แบบนี้นะคะ แต่อันนี้เขาเริ่มมาให้แล้ว ที่เขาเริ่ม สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ เพราะว่าเราจะได้นับง่ายนั่นเอง อ่ะ ถัดมา ชั้นที่สอง ก็จะต้องเริ่มที่อะไร สี่สิบเอ็ด ถูกไหม ถ้าชั้นที่หนึ่ง ลงท้ายด้วย สี่สิบ ถัดมาก็ต้องนับเลขใหม่ สี่สิบเอ็ด ที่เวลานับก็ต้องนับ สี่สิบเอ็ด นับให้มันกว้าง สิบ นะ ความกว้างเป็น สิบ ก็ต้องนับ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ แบบนี้ เพราะฉะนั้นชั้นต่อไปก็จะเริ่มที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง หกสิบ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย อ่า โอเค เห็นไหมชั้นสุดท้ายเขาจบที่ หนึ่งร้อย ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเราเริ่มด้วยเลขที่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด หรือแบบไปเริ่มที่ ยี่สิบ อย่างเงี้ย สมมุติเนาะ เราก็ไม่รู้เนาะ สมมุติเราไปเริ่มที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ชั้นสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่ใช่ เก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย แล้วข้อมูลที่มากที่สุดในเนี้ย คะแนนที่มากที่สุดของเราอ่ะ มันจะตกชั้น มันจะหายไป เพราะฉะนั้นจำไว้เลยวิธีการเริ่ม เริ่มที่ ข้อมูลที่น้อยที่สุด จะดีที่สุด ถ้าสมมติเขาไม่ได้กำหนดมาให้นะ ถ้าเขากำหนดมาให้ก็ นับต่อจากเลขนั้นๆไปเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เอาออก ทีนี้เรามานับรอยขีด รอยขีดคืออะไร รอยขีดก็คือเนี่ยแหละ ข้อมูลของเราที่เราจะเอามาลงในตารางนะคะ อ่ะ โอเค อันดับแรก วิธีการ ถ้าใช้ตัวไหนแล้วขีดออกขีดออกจะได้ไม่ลืมเนาะ หกสิบห้า หกสิบห้า อยู่ในชั้นที่ สี่ ใส่ไป หนึ่งขีด สี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ สามสิบสี่ หกสิบหก แปดสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง หกสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบหก ห้าสิบเก้า เก้าสิบสอง แปดสิบเอ็ด สี่สิบ ห้าสิบสาม หกสิบหก เก้าสิบ แปดสิบเอ็ด ห้าสิบห้า สี่สิบเก้า หกสิบแปด ห้าสิบ สี่สิบแปด หกสิบสี่ หกสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบสอง สี่สิบเก้า หกสิบเก้า หกสิบหก ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก หกสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบสาม เนี่ยค่ะ แบบนี้ ความถี่ก็คือรอยขีดอย่างชั้นที่หนึ่ง รอยขีดแล้วได้สามขีด เพราะฉะนั้นความถี่ก็เป็น สาม ชั้นที่สอง มีหก ชั้นที่สามก็หก ชั้นที่สี่ สิบสอง ชั้นที่ห้า หก ชั้นที่หก ห้า แล้วก็ชั้นที่เจ็ด สอง อ่ะ ทีนี้เรามารวม รวมได้เท่าไหร่เออ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหก เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหก สามสิบสาม สามสิบสามบวกห้า สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสอง เป็น สี่สิบ แสดงว่าเราทำไมคะ ครบ นับถูกต้องไหม มันมีจำนวนคนทั้งหมด สี่สิบ คน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารวมเราจะต้องได้ สี่สิบ พอดีเป๊ะ ถ้าเราไม่ได้ สี่สิบ นั่นแปลว่าคุณทำไมคะ นับผิดแน่นอนค่ะ โอเค อันนี้คือวิธีการเอาข้อมูลมาลงในตารางเนาะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองอ่ะตัวอย่างที่สองกับตัวอย่างที่หนึ่งเหมือนกันเลย เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเขาให้อะไรมา ให้จำนวนอันธภาคชั้นแล้วก็หาความกว้างโอเคเหมือนกันกับข้อที่หนึ่งค่ะท้ายวิธีเดียวกันเลยอันดับแรกเรามาดูพิสัยของข้อมูล อ่าอันนี้เป็นการสำรวจเงินเพราะฉะนั้น เงินจำนวนเงินที่มากที่สุดที่นำมาคือเท่าไหร่เอ่ย หกสิบ เนาะ ก็เพราะฉะนั้นสูงสุดเป็นหกสิบต่ำสุดคือเท่าไหร่คะสิบ เท่ากับห้าสิบเพราะฉะนั้นพิสัยอ่าพิสัยเท่ากับสิบทีนี้หาความกว้างของแต่ละชั้น ความกว้างก็ต้องทำไมคะ ความกว้างก็เท่ากับพิสัยก็คือห้าสิบแล้วก็หารด้วยจำนวนชั้นก็คือหารห้าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสิบแสดงว่าแต่ละชั้นมีความกว้างเป็นสิบอันนี้ผิดนะ อ่ะทีนี้ ทีนี้เวลาที่เราเริ่ม เราเริ่มเราก็จะมาดูที่ตัวเลข เขาไม่ได้กำหนดมาข้อนี้เมื่อกี้เลขมันผิดนะเลขมันซ้ำกับข้อที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเริ่มเราก็ต้องเริ่มที่อะไรคะ ก็ต้องเริ่มที่สิบ ถ้าเขาไม่ได้ระบุเลขที่เริ่มมาให้เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะต้องเริ่มที่เลขที่อะไรก็ได้เอาง่ายๆแต่ทีเนี้ยถ้าไม่อยากจะไปคิดว่าเริ่มที่เลขอะไรก็เริ่มที่เลขที่น้อยที่สุดเหมือนเดิมก็เริ่มที่สิบแล้วก็นับไป กว้างสิบใช่ไหมก็บวกไปนั่นเอง เหมือนข้อที่หนึ่งอ่ะ เราไปตัวอย่างถัดไปกันเลยเพราะว่ามันเหมือนกันกับข้อที่หนึ่งนะอ่ะโอเคอันนี้ มาที่ตัวอย่างที่สาม อันนี้มีเพิ่มตารางมีเพิ่มมาคืออะไรเนี่ยจุดกึ่งกลางชั้นแล้วก็ขอบล่างขอบบนอ่ะอันนี้เขาให้รอยขีดมาแล้ว ให้ความถี่มาแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่าข้อที่สามเป็นตารางแจกแจงความถี่แสดงค่าจ้างขั้นต่ำโอ้โหสมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเกิดหรือยังก็ไม่รู้บางคนนะโอเค อ่ะทีนี้วิธีการหาจุดกึ่งกลางชั้นวิธีการหาจุดกึ่งกลางชั้นให้ทำยังไงเขาอ่า ถ้าสมมติว่าเลขมันไม่เยอะเรานับมือได้เราก็นับแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากนับมือ ที่นับมือครูเคยสอนไปแล้วเนาะเวลานับหนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอันนี้มันเป็นเลขคู่วิธีการหาจุดกึ่งกลางชั้นคือเอาอะไรคะหนึ่งร้อยสามสิบหก บวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็หาร สองก็จะได้จุดกึ่งกลางของชั้นนั้นออกมา โอเคอันนี้มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย สองร้อย เจ็ดสิบเจ็ดหารสองอ่าอันนี้เป็นทศนิยม อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะ ได้เท่าไหร่เนี่ย สองแปดสิบหกจุดห้า ร้อยสามสิบแปดจุดห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นชั้นนี้จุดกึ่งกลางเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า นะคะ ชั้นที่สองเหมือนกันก็เอาทำไมคะ ชั้นที่สอง อันนี้ลบนะ ชั้นที่สองก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็หาร สอง อันนี้เป็นเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบเก้า หาร สอง ก็ได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง สี่สี่จุดห้า ถูกไหม อ่ะ โอเค ชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หาร สอง ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้า นั่นเอง ชั้นที่สี่ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หาร สอง หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า อันนี้คุณครูเขียนไปเลยนะ เขียนผิด บางคนบอก อ้าว งงครูมาจากไหน ครูใช้วิธีการนับมือ นับมือหมายความว่าอะไร อ่ะดู สมมติอาชั้นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กว้างหกใช่ไหมคะ ความกว้างเป็นหก ทั้งหมดทั้งมวลทุกชั้นเนี่ย มีความกว้าง หก มีทั้งหมดแปดชั้น มีความกว้างหก นี่คือความกว้างหก จุดกึ่งกลาง กึ่งกลางมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันเป็นเลขคู่ใช่ไหม ตรงกลางก็คือลำดับที่ สามจุดห้า เพราะฉะนั้นก็เอาสองตัวเนี้ยบวกกันหารสอง มันก็เลยคือเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดห้า นับมือง่ายกว่า ถ้ากรณีที่มันกว้างน้อยๆนะ แต่ถ้ามันกว้างมากๆเราก็ทำไม ต้องใช้วิธีเอา หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หารสอง เนาะ ต้องใช้วิธีนั้นนะคะ โอเค ทีนี้มาดูขอบบนขอบล่าง ขอบบนขอบล่างดูยังไง อ่ะ เอาขอบล่างก่อน ขอบล่างของชั้นที่หนึ่งให้ดูค่าที่ต่ำที่สุดแล้วก็ลดลง ศูนย์จุดห้า เสร็จแล้วค่ะ แค่นั้น วิธีการจริงๆแล้วตามหลักของมันวิธีการเขาบอกว่าขอบล่างเนี่ยให้เอาค่าที่ต่ำที่สุดในชั้นนั้น ลบขอบบนของชั้นก่อนหน้า ซึ่ง เลขที่อยู่ก่อนหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถูกไหม ก็เอา หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็หารสอง ขอบบน ขอบบนก็คือเอาค่าที่มากที่สุดในชั้นนั้น บวกกับค่าที่น้อยที่สุดในชั้นที่สอง แล้วก็หารด้วยสอง ซึ่งมันก็จะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า หรือ พูดง่ายๆว่า ถ้าขอบล่าง อ่ะ ขอบล่างก็คือดูที่ค่าที่ต่ำ แล้วก็ลดลง ศูนย์จุดห้า ส่วนขอบบนดูที่ค่าที่มาก แล้วก็บวก ศูนย์จุดห้า แค่นั้น อันนี้คือเป็นวิธีการจำ อ่ะ เอาขอบล่างก่อน ชั้นที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลดลง ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลดลง ศูนย์จุดห้า คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ชั้นที่สี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า ชั้นที่ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ชั้นที่หก หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า ชั้นที่เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ชั้นสุดท้าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ ทีนี้ขอบบนก็ดูที่ตัวมาก บวก ศูนย์จุดห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า นี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า ทีนี้สังเกต สังเกตขอบล่างขอบบน สังเกตไหม ดู ขอบบนของชั้นที่หนึ่งจะกลายมาเป็นขอบล่างของชั้นที่สอง ขอบบนของชั้นที่สองจะกลายมาเป็นขอบล่างของชั้นที่สาม เห็นไหม มันเหมือนกันหมดเลย อ่า มันสัมพันธ์กันหมดเลย นั่นเอง นะคะ อ่า ทีนี้ข้อสามทีนี้จะมีคำถามด้วย จังหวัดส่วนใหญ่กำหนดค่าแรงขั้นต่ำอยู่ในช่วงกี่บาท คำว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ แปลว่าดูที่อะไร ดูที่ความถี่นั่นเอง ความถี่ในชั้นไหนมากที่สุด ชั้นที่สอง ถูกไหม ก็คือมีความถี่ตั้ง สี่สิบเก้า แปลว่าอยู่ในช่วงกี่บาทคะ ก็คือตอบเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนั่นเอง อ่ะ โอเค ข้อที่สอง มีการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำที่น้อย หกสิบ บาทอยู่กี่จังหวัด น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือนับตั้งแต่ชั้นไหน ชั้นนี้ ลงไป นับลง น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือตั้งแต่ตัวนี้ ถึงตัวนี้ คำว่าน้อยกว่าก็คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ลงไป ก็เอาทุกตัวมาบวกกัน สิบเอ็ด บวก สี่เก้า บวก หก บวก หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบเจ็ด อ่า ตอบ หกสิบเจ็ด จังหวัดนะ ข้อที่สาม มีการกำหนดเงินค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป ตั้งแต่ก็คือตั้งแต่ชั้นนี้ มาจนถึงชั้นสุดท้ายนี่ ชั้นนี้ถึงชั้นนี้ อยู่กี่จังหวัดก็นับรวม ทั้งไหร่ เก้า จังหวัด โอเค ข้อสี่ มีจังหวัดที่ค่าจ้างขั้นต่ำเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทหรือไม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ในช่วงไหน อยู่ในช่วงชั้นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มีไหม ไม่มีสักร้อยขีดเลย ก็ตอบว่าทำไมคะ ไม่มี โอเค แค่นั้นเอง อ่ะ ทีนี้มาดู ตัวอย่างสุดท้ายเขาบอกว่าอะไรเนี่ย พร้อมสร้างฮิสโตแกรมและรูปหลายเหลี่ยมของความถี่ ฮิสโตแกรมก็คือจะเป็นลักษณะกราฟแท่ง เนาะ ฮิสโตแกรมเป็นลักษณะกราฟแท่ง นะคะ รูปหลายเหลี่ยมก็คือแบบมันจะเป็น ลากเส้นจากจุดกึ่งกลางของแต่ละชั้น นั่นเอง อ่ะ โอเค มาดูข้อมูล เราก่อน จุดกึ่งกลาง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กว้างเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กว้างห้า เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โอเค ชั้นที่สองก็ต้องเท่าไหร่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชั้นที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ โอเค ขอบล่างก็ดูเหมือนเดิม ดูที่เลขที่ต่ำแล้วก็ลดลงจุดห้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า โอเค ขอบบนก็ดูที่ตัวที่มาก เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า โอเค อ่ะ ทีนี้วิธีการสร้าง histogram วิธีการสร้าง ให้เอาแนวตั้งจำนวนคนเนี่ย เราก็ดู ก็คือพวกนี้นะคะจำนวนคน ดูตามจำนวนคน อันนี้ก็คือความถี่นั่นเอง ทีนี้แนวนอนที่เขาใส่ในความสูงเนี่ย เขาไม่ได้เอาช่องนี้มาใส่นะ เขาใช้ขอบล่างขอบบนในการวางแนวนอนนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ มาดูวิธีการ อันดับแรกจำนวนคน หนูดูความแตกต่างระหว่างจำนวนคนแต่ละชั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นระยะห่างหนูใช้อย่างนี้ก็ได้ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ อย่างนี้ก็ได้ โอเค อ่ะ ทีนี้แนวนอน เรามาใส่แนวนอน ใช้ขอบล่างขอบบนนะคะ ต่ำสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ชั้นที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ชั้นที่สาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้า แล้วก็อะไรคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า โอเค อ่ะ เรามาวาดแท่งอันสวยงามของเรากันเถอะ อันดับแรกชั้นที่หนึ่ง ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า เนี่ย มีจำนวน ห้า คน แล้วก็ลากขึ้นไปอ่ะ หน้าตามันก็อาจจะเนาะ นิดหนึ่ง อ่ะ ชั้นที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า มี สิบแปด คน ก็ลากยาวขึ้นไป อ่ะ ประมาณนะ อ่ะ ประมาณนะคะ โอเค จริงๆมันต้องชิดเส้นตรงนี้นะ ทำไมอ่ะ ชั้นที่สาม มี สามสิบห้า คน อ่ะ ชั้นที่สี่ ยี่สิบเจ็ด คน ชั้นที่ห้า สิบคน อืม แล้วก็ชั้นสุดท้าย ห้า คน โอเค อ่ะ ทีนี้อันนี้ อันนี้คือหน้าตาของ histogram สีเขียวเนี่ยนะ อันนี้เรียกว่า histogram ทีนี้มาดูคำว่ารูปหลายเหลี่ยมของความถี่ รูปหลายเหลี่ยมของอ่าสีเขียวเนี่ยนะ อันนี้คือ histogram นี่คือชื่อมันนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูรูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมเนี่ย เขาเอาจุดกึ่งกลางเนี่ยค่ะ มาวาง สี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็คืออยู่จุดกึ่งกลาง อยู่ตรงกลางระหว่างแต่ละกราฟ แต่ละแท่ง แต่แต่ละแท่งของ histogram นะ เอามาวางแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมให้เขา อ่ะ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างด้วย โอเค นี่ค่ะ นี่คือหน้าตา ไอ้สีชมพูเนี้ยเขาเรียกว่า รูปหลายเหลี่ยม ของความถี่ นี่ค่ะ อันนี้คือชื่อของมัน นี่ก็จะได้แบบนี้